สวัสดีครับผมก็คลิปนี้นะครับมาเจอกับผมแทนแอดมินแพนด้า ชั่วคราวนะครับเพราะว่าแอดมินแพนด้าไม่ถนัดเรื่องนี้นะครับก็ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการแต่งรถของรุ่น Modify ทุกอย่างนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่แต่งแล้วเนี่ย เข้าใจว่าแบบเอ้ยแต่งแล้วไม่ติดของหายนั่นนี่นู่นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนวิธีที่แต่งที่ถูกต้อง ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะแต่งเนี่ยเพื่อนๆต้องมีกล่องก่อนนะครับนี่มาที่อู่นะครับนี่แล้วงี้นี่กล่องจะเป็นสีน้ำเงินนะครับมาซื้อเลยนะครับ 10,000 ไอ้ที่เป็นโน้ตบุ๊กไม่เกี่ยวนะครับโน้ตบุ๊กมันเป็นของ standard มันไว้สำหรับเช็คเฉยๆว่า เครื่องรถคุณคันนี้ standard เนี่ยแต่งอะไรไปแล้วบ้าง ทีนี้ผมแนะนำก่อนที่คุณจะแต่งเนี่ยให้มาที่อู่เลยครับคือจริงๆแล้วคุณสามารถแต่ง modify บางอย่างได้นะครับนอกอู่แต่บางอย่างคุณต้องมาใส่ที่อู่เพราะฉะนั้นตัดจบครับมาที่อู่ดีกว่า นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยคุณขึ้นรถครับ แล้วกดตัว G ตามหลักเนี่ยรถคุณมันอยู่ในสภาพนี้ใช่ไหมให้คุณกดตัว G ครับแล้วก็กดเปิดอย่างนี้ เสร็จปั๊บ backspace ครับและลงจากรถมา พอคุณลงจากรถเสร็จปุ๊บ ทีนี้ คุณ ชนรถไปเลยครับเปิดกระเป๋าครับแล้วก็ไปที่อุปกรณ์แต่งรถอันนี้ที่ซื้อมาเมื่อกี้นะครับแล้วกด use ครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งเบรกกันดีกว่าตอนนี้เบรกเราเป็น standard อยู่ใช่ไหมครับคุณคลิกขวาที่เบรกมันก็จะมีตัวเลือก3อันนะครับเลือกอันสุดท้ายนะครับ replace นะครับ ทีเนี้ยมันก็จะขึ้นเบรก ที่คุณสามารถแต่งได้ทีเนี้ยคุณมีอะไรคุณก็กดอันนั้นอย่างผมเนี่ยผมมีเลเวล3ใช่ไหมสีแดงเนี่ยผมกดเลย พอกดปุ๊บเห็นไหมครับเบรกถูกใช้ไปเรียบร้อย แล้วมันก็จะมีเห็นไหมครับมีตำแหน่งขึ้นมาให้เรากด E เห็นไหมครับกด E ครับ เนี่ยเราก็จะไล่กด E ทีละจุดทีละจุด จนครบแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดดูว่าตอนนี้เบรกของเราอ่ะเป็นอะไรเมื่อกี้เป็น standard ใช่ไหมครับที่เป็นสีเทาๆนะอันนี้ต้องเป็นสีแดงถ้าผมติดเสร็จแล้ว หลายๆคน ไม่รู้ไปกด use เลย item หายอะไรแบบนี้ครับก็เลยทำให้คิดว่าแบบเอ้ย กดแต่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีละล้อทีละล้อนะครับมี4ล้อ เราไปแบบเรียวๆนะครับไม่มีการตัดต่อ ใครขี้เกียจรอตอนนี้ก็ skip ข้ามไปได้เลยนะครับ ทีนี้เราเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาแล้วว่า complete เมื่อกี้เห็นไหมครับมุมบนขวา โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่า ตอนนี้เบรกของเราเป็นเลเวลอะไรแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ modify นะครับไม่ใช่ standard เปิดกระเป๋าครับแล้วไปที่กล่องอีกรอบหนึ่ง use เห็นไหมครับเป็นเลเวล3แล้วทีนี้ เรามาดูว่า เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ดูนะครับ เรามาดูเสียงเดิมๆ นุ่มๆแหบๆเสียงจะนุ่มๆแหบๆหน่อยทีนี้เดี๋ยวผมจะลองแต่ง ใส่เครื่องลงไป ผมมี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ บาบัสใช่ไหม หาก่อนตัวนี้ ผมมีบาบัสตัวนี้นะครับผมกดใช้เลย เห็นไหมครับนี่ขึ้นมาละบาบัสโดนลบไปผมกด E ครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไปแล้วเราไปดูเสียงกันถ้าเสียงเปลี่ยนแสดงว่าติดแน่นอน เพราะว่าเมืองเราแต่งรถเสียงเปลี่ยนนะครับ โอ้โห โคตรคำราม อันนี้คือติดแน่นอน เราเช็ค make sure ครับ อันนี้ โอเค เรียบร้อยติดแล้วนะครับทีนี้มันจะมีบางจุดที่มันไม่โชว์นะครับ ก็คือเป็นน็อตนะครับก็สามารถติดน็อตได้ นะครับ เราเดี๋ยวผมติดน็อตให้ดูเอ๊ะผมเหมือนไม่ค่อยเห็นคนในเมืองใช้น็อตเลยใช่ไหมเหมือนไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน เห็นไหมครับ ดู UI รถ UI รถผมมีน็อตขึ้นมาแล้วถังน็อตสีฟ้าเห็นไหมครับตรงข้างๆเลข0สีฟ้า อันนี้แล้วก็กดปิดก่อนนะครับ โอ้โห อันนี้ก็แนะนำให้เอา diff ออกก่อนนะครับเพราะว่าตัว diff กับตัวน็อตตัวเดียวกันนะครับมันเลยทำให้ น็อตยิงไม่ไปนะครับเพราะมันจะ diff อย่างเดียวเลยโอเคครับก็คลิปนี้ ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้สำหรับการแต่งรถ Modify นะครับก็ ส่วนอื่นก็แต่งเหมือนกันนะครับก็หวังว่าหลังจากนี้คงจะไม่มีใครแต่งผิดแล้วนะครับโอเคก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คงเจอกับแอดมินแพนด้านะครับโอเคครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ